Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายไปชมกันเลยค่ะ
นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รับมอบข้าวสารตราสามัคคีจำนวน ห้าสิบ กระสอบ จากคุณวิสารเตชะวิภาค ต้อยเมืองนนท์และน้ำดื่มจำนวน หกร้อย แพ็ค จากคุณมนตรีประเทืองสุข สมาชิกสภาเทศบาล และนายธนพงษ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี รับมอบเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และน้ำดื่ม จากศูนย์การค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศรเพื่อสนับสนุนภารกิจป้องกันน้ำท่วม และช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภายในเขตเทศบาลนครนนทบุรี วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม นายธนพงษ์ชนะเดชากุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล คณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการ นำแพทย์ไปตรวจอาการน้ำกัดเท้า และมอบถุงยังชีพ พร้อมด้วยยารักษาโรคเพิ่มเติมให้กับนางสุวณีชาญจิต ชุมชนวัดนครอินทร์ที่เป็นโรคน้ำกัดเท้า ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขัง ซึ่งทางเทศบาลได้ดำเนินการทำทางเดินภายในบ้านให้กับนางสุวณี พร้อมให้คำแนะนำด้านสุขอนามัยด้วยนอกจากนี้ยังถือโอกาสเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนในละแวกใกล้เคียง พร้อมมอบยาแก้น้ำกัดเท้าให้แก่ชุมชนอีกด้วย วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางกชกรสุภาคี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ได้ลงพื้นที่บริเวณชุมชนหลังวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพ และมอบยาทาแก้น้ำกัดเท้าให้แก่ประชาชน ที่พักอาศัยในบริเวณดังกล่าวนายปฐมพร นิรันดร์สวัสดิ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน มอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท ให้นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรี และนายคมแสงบำรุง อดีตผู้อำนวยการสำนักการช่าง เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ณ ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมเทศบาลนครนนทบุรี วันที่ สิบเก้า ตุลาคม นายประวีแสงแก้ว พร้อมด้วยนางสาวจินตนาพรคงเกิดศรีรัตน์ นายศิวกรจีนเกษรสมาชิกสภาเทศบาล รับมอบถุงยังชีพจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยนายไวฑูรย์เกียรติเฉลิมคุณ ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ และนายชัยยศหานอมร ผู้อำนวยการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการ ที่นำมามอบให้กับชุมชนพิบูลสงคราม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดกิจกรรมรณรงค์การล้างมือที่ถูกต้อง เจ็ด ขั้นตอน โดยการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับผู้ประกอบการค้าในตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรี และประชาชนผู้มาซื้อสินค้าในตลาดสด พร้อมทั้งแจกสบู่ล้างมือให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนางสุรีรัตน์กนาพันธ์รองปลัดเทศบาลเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ณ ตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรี นำคณะผู้บริหาร ที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ออกเยี่ยมเยียนพี่น้องชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตเทศบาล พร้อมมอบถุงยังชีพและยารักษาโรค ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันปิยมหาราช โดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธี ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี และนาวาอากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เนื่องในวันปิยมหาราช และวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ณ สำนักงานปปช.สนามบินน้ำ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสุรีรัตน์กนาพันธ์รองปลัดเทศบาล รับมอบเสื้อจำนวน หนึ่งพัน ตัว จากศูนย์แพทยศาสตร์ชั้นคลินิกโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ให้กับศูนย์อำนวยการป้องกันน้ำท่วมเทศบาลนครนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรี ในนามของเทศบาลนครนนทบุรี ขอขอบคุณนายวินัยแสงเขียวผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยข้าราชการเรือนจำ ได้จัดกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกรอกกระสอบทรายและพ่อค้าแม่ค้าชาวนนท์ทุกท่าน ที่มีจิตอาสา ส่งแรงใจและสิ่งของมาสนับสนุนการดำเนินการป้องกันอุทกภัยในครั้งนี้สำนักการช่างดำเนินการจัดทำแพยางและสะพานทางเดินชั่วคราว ให้กับประชาชนซอยนนทบุรี สิบห้า และ สิบเจ็ด ชุมชนศาลเจ้าตลาดขวัญ ชุมชนวัดน้อยนอก และวัดนครอินทร์ เพื่อใช้เดินทางได้สะดวกในช่วงน้ำท่วมสูง รวมทั้งดำเนินการซ่อมแซมตะแกรงเหล็ก หน้าศูนย์นันทนาการแยกสนามบินน้ำที่ชำรุด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนนให้มีความปลอดภัย และดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อที่ชำรุดในซอยงามวงวาน ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งแปด สามสิบเอ็ดทับสอง ซอยประชาชื่นสอง ซอยสามัคคี ห้าสิบแปดทับหนึ่งศูนย์ และซอยนนทบุรี สี่สิบสอง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการจัดเก็บมูลฝอยที่มากับน้ำท่วมบริเวณชุมชนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์และดำเนินการพัฒนาความสะอาดและกำจัดวัชพืชในคลองอุตภเปาผลการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานเยาวชนฮอนด้ายูเนียนคัพณโดมอเนกประสงค์โรงเรียนสามโคกจังหวัดปทุมธานีโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกคว้ารางวัลชนะเลิศรุ่นอายุสิบหกปีหญิงไปครองได้สำเร็จ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.